บางทีพูดไปคุณอาจจะไม่เข้าใจ ดูเหมือนสีเงินกระป๋องธรรมดา แต่ผมบอกเลย ยังใช้ฮาร์ดดิสก์อีกเหรอ ใครที่เป็นสายทำงานผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องนี้นี่แหละ คู่ควรกับคุณ เพราะนี่คือเจ้าตัว Lenovo ThinkStation P two Tower Gen สอง แล้วผมบอกเลยครับว่าเขามาพร้อมกับการ์ดจอสายทำงาน อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน แล้ว ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค โคตรแรงตัดต่อทำงานเล่นเกมไหวหมดเลย สวัสดีครับพ่อผมน้อง ExtremeIT ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Lenovo ThinkStation P two Tower Gen สอง นะครับ ซึ่งผมต้องบอกตรงๆว่าคอมเครื่องนี้เนี่ย ถ้าใครได้แบบติดตามสาวกของทาง Lenovo นะครับ พอได้ยินคำว่า Think เนี่ย คุณจะนึกถึงโน้ตบุ๊กที่มันมีตัวปุ่มสีแดงๆ ใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว Think เนี่ยมันเป็นตระกูลที่มันเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นสายทำงานจ๋าๆของทาง Lenovo นะครับ แล้วตอนนี้เขาก็ได้ออกเจ้าตัว ThinkStation นะครับ Station ก็คือเหมือนตั้งอยู่กับที่นะครับ ก็คือเจ้าตัวคอม พี ซี นี่แหละ ซึ่งเครื่องเครื่องนี้เนี่ยเขามีการปรับพวกสเปค custom อะไรต่างๆนะครับ เอาไว้สำหรับทำงานโดยเฉพาะใครที่แบบว่าจะซื้อมาเล่นเกมเนี่ยปิดคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณเป็นสาย DaVinci Resolve นะครับ สาย Premiere Pro นะครับ สาย SketchUp นะครับ สาย V-Ray นะครับ หรือว่าพวกสาย Blender พวกโปรแกรมทำงานหนักๆ จ๋าๆ เนี่ย เครื่องนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆ นะครับ ก็อย่างแรกเลยผมขอพามาดูดีไซน์กันก่อนว่าเขามีอะไรปรับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ย ถ้าเราลองดูนะครับ มันจะแบบแบบเครื่องเล็กๆ ดูไม่ได้แรงอะไรเลย แต่เอาจริงๆ โคตรแรงนะครับ ตรงนี้ด้านข้างมาตรงนี้ก่อนเลย เขาจะมีสติกเกอร์ Windows นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้แถม Windows สิบเอ็ด Home แต่เขาจะแถม Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้คือเครื่องที่เอาไว้ทำงานเป็นหลักตัว Pro เนี่ย มันจะมีเรื่องรองรับแรมได้สูงมากกว่า มี Security ที่สูงกว่า เขาก็เลยใส่ตัว Windows Pro มาให้นะครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องครับ ดูเรียบๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับตะแกรงต่างๆ แล้วก็จะมีตัวโลโก้เขาว่า ThinkStation แล้วก็มีตัวนี่สีแดงๆ เอาให้มันเป็นเหมือนกับเอกลักษณ์ตัวคีย์บอร์ดนะครับของทาง Lenovo มีไว้นะครับ พร้อมทั้งแปะสติกเกอร์ Intel Core Ultra เจ็ด ผมบอกกันนะ เครื่องนี้ใช้ ซี พี ยู รหัส K เลยนะครับ ไม่ใช่ ซี พี ยู ตัวธรรมดานะ เพื่อที่ให้กิกะเฮิรตซ์สูงและทำงานได้ลื่นมากที่สุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับเขาก็จะมีตัว control นะครับต่างๆ พวก ไอ โอ ต่างๆ ก็จะมีปุ่มเปิดเครื่อง มีตัวเสียบไมโครโฟน เสียบหูฟังแบบ Combo Jack นะครับ มี ยู เอส บี Type C นะครับ มี ยู เอส บี Type A ทั้งหมด สี่ ช่องด้วยกัน อันนี้ถือว่าให้มาแบบครบๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าช่องพวกนี้รองรับการติดตั้งได้เยอะมาก แล้วก็ในอนาคตคุณอาจจะใส่อะแดปเตอร์เพิ่มเติมอะไรต่างๆได้ด้วย แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีตัว Drive ดี วี ดี ROM นะครับที่เอาไว้สามารถอ่านไฟล์งานนู้นนี้นั่นต่างๆได้ เพราะว่าบางครั้งการทำงานยังคงจำเป็นอยู่ เขาก็เลยใส่ตัวนี้มาให้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาลองดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยนะ อยากจะให้ดูตรงการ์ดจอก่อน การ์ดจอตัวนี้เนี่ยถ้าเราเห็นหัวที่มันเป็น mini Display Port เนี้ยตีไว้ได้เลยครับ มันต้องเป็นการ์ดจอตระกูลทำงานที่มันเป็นตัว เอ ดี เอ นะครับ ซึ่ง เอ ดี เอ คืออะไรอ่ะบางทีพูดไปคุณอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าพูดถึงการ์ดจอ Quadro ทุกคนอ๋อแน่นอนนะครับ มันเป็นการ์ดจอตระกูลเหมือนกับตัว Quadro เนี่ยนะครับที่มันเอาไว้ทำงาน แต่ว่าซีรีส์นะปีนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ตัวนี้คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน เอ ดี เอ นะครับ ซึ่ง การ์ดตัวจิ๋วๆ มีแรม สิบหก กิกนะครับ แล้วเป็นแรมแบบ อี ซี ซี ออกแบบมาไว้สำหรับทำงานโดยเฉพาะ ในส่วนของตัว Back ไอ โอ ครับ มีพอร์ตสำหรับการทำงานครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในการต่อลำโพง out นะครับ Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port อันนี้ก็มีอีกนะครับ แล้วก็มีตัวพอร์ต LAN แล้วก็มี ยู เอส บี Type A อีก สี่ ช่องด้วยกัน เรียกได้ว่ามีมาให้ครบ ในส่วนของตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็น Power Supply นะครับ ก็จะมีใส่มาให้เรียบร้อย เรามาลองแกะเครื่องกันดูดีกว่า เครื่องตัวเล็ก แต่ผมบอกได้เลยว่าสเปคที่ใส่มาไม่เล็กนะครับ อย่างแรกอยากจะให้ดู Heat Sink ครับ Heat Sink ของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ถ้าเราลองมองดูดีๆเนี่ย จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ ไอตัวท่อ heat pipe ตัวนี้เขาจะมีทั้งหมด สาม เส้นด้วยกันนะครับ ดึงความร้อนจาก ซี พี ยู ซึ่งตัวนี้ใช้ ซี พี ยู Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค นะครับ ตัว K ร้อนอยู่แล้ว แต่เครื่องนี้สามารถดับร้อนได้โดยเขาดีไซน์แบบแปลกตามาก คือปกติ Heat Sink อ่ะมันจะต้องอยู่บน ซี พี ยู แต่ตัวนี้เขาลากตัว Heat Pipe มาอยู่ที่ด้านหลังเครื่อง แล้วก็ต่อพัดลมครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เป็นหลักการพลศาสตร์ครับ ไม่ให้ความร้อนมันอบภายในเคส ความร้อนจะมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วให้ตัวพัดลมตัวนี้ดึงความร้อนออกมาเลย หมายความว่ามันจะดึงความร้อนจากทั้งเครื่องพร้อมทั้งตัว ซี พี ยู ทำให้ความร้อนของ ซี พี ยู อ่ะมันไม่กระจายออกไปนะ มันได้พุ่งออกมาข้างนอกเลย อันนี้ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ฉลาดแล้วแจ่มมากดีมากนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผ่านมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่การใช้งานด้านนอกแล้วน่าจะเห็นแล้วว่าตรงนี้เขาจะมีตัวไดร์ ดี วี ดี ROM สอดอยู่ตรงนี้ครับ บังอยู่ทางด้านข้าง อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี สามารถเปิดสามารถแกะอะไรต่างๆตรงนี้ มันจะเป็นสลักล็อกดึงถอดออกได้ทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างสะดวกมาก แล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้ครับ นี่คือการ์ดจอตัวขุมพลังถามว่าทำไม ThinkStation มันถึงแรงในการทำงาน มันอยู่ที่ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอทาง NVIDIA ที่ออกมาเพื่อการทำงานโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ตรงนี้ยังไม่ต้องเชื่อผม เดี๋ยวรอดูโปรแกรมทำงานก็ได้ครับว่าจะแรงขนาดไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ power supply เป็นของทาง Lenovo เองเป็น แปดสิบ พัท Platinum นะจ๊ะ ดูเหมือนสีเงินกระป๋องธรรมดา แต่ผมบอกเลย พวกนี้โคตรเทพ แปดสิบ พัท Platinum ก็คือขั้นสุดแล้วนะครับ แล้วก็จ่ายไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ในอนาคตคุณอยากจะอัปเกรดอะไรต่างๆ อัปเกรดได้ ตรงนี้มีฮาร์ดดิสก์อยู่หนึ่งตัว เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย คอมสายทำงานยังใช้ฮาร์ดดิสก์อยู่อีกเหรอ ไม่ต้องตกใจไปครับ ตัวนี้คือไดรฟ์ที่ สอง ครับ เขาก็จะมีใส่ฮาร์ดดิสก์จำนวนสองเทราไบต์มานะ เพื่อเอาไว้พักเก็บไฟล์ แต่ เอส เอส ดี เขามีอยู่นะครับ นี่จะใส่ในส่วนของตัว Heat Sink มาเลย เป็นตัว Gen ห้า นะครับ เป็น ดับเบิลยู ดี เอส เอ็น แปดพัน เอส นะครับ ความจุหนึ่งเทราไบต์เนี่ยใส่มามี Heat Sink ต่างๆ ดูดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมเครื่องนี้นะครับ จะโดนตัวนี้บังอยู่ถ้าถอดออกมาปุ๊บ เราจะเจอแรมนะครับ ใส่ทั้งหมด สอง แถวด้วยกันเป็นแถวละ สามสิบสอง กิก รวมกันเป็น หกสิบสี่ กิกนะครับ bus ห้าพันหกร้อย ก็เครื่องนี้ถ้าคุณแรมไม่พอคุณสามารถซื้อแรม สามสิบสอง กิก สอง แถวมาใส่เพิ่มเข้าไปอีกได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างเขาให้มาจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็ภายในกล่องถ้าคุณซื้อมาเนี่ยเขาจะมีตัวคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ แถมมาให้ อันนี้ผมชอบมากเลยเมาส์คือเขาคงเอกลักษณ์มาก จะมีตัวลูกกลิ้งที่มันเป็นสีแดงทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันก็ยังคือ Think อยู่นะ Think จากทาง Lenovo อ่าโอเค เป็นยังไงบ้างประมาณนี้สำหรับหน้าตาเครื่องเครื่องทำงานมันไม่ได้มีอะไรเยอะ เดี๋ยวเราไปลอง test performance กันดีกว่าว่าจะแรงขนาดไหนครับ อ่ะเรามาดูสเปคกันนะครับ เครื่องทำงานตัวนี้ก็เป็นตัว Core Ultra เจ็ด สองหกห้าเค นะครับ ใช้ตัว K เลยนะ ต่อให้มันเป็นเครื่องทำงานก็ตามที เพราะว่าเขาต้องการกิกะเฮิรตซ์ที่สูงนะครับ ก็คือได้ถึง ห้าจุดห้า กิกเนาะ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็นแบบ แปด P Core สิบสอง E Core ยี่สิบ Thread ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีการผลิต สาม นาโน ทุกคนน่าจะเคยเห็น performance ผมเคย test ตัวนี้กันไปแล้วแหละ ทีนี้เมนบอร์ดครับเขาเลือกใช้งานที่เป็นตัว พี ซี ไอ อี Gen ห้า เพื่อจะได้ดึงศักยภาพหรือว่าตัว performance ของ ซี พี ยู ออกมาของอุปกรณ์ส่วนควบให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว RAM เนี่ยใส่มาเลยครับ สอง แถวนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า หกสิบสี่ กิกนะครับ bus ห้าพันหกร้อย นะครับเนี่ยก็ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับที่สล็อตสองกับสล็อตสี่ก็เป็นแรมชิปของทาง Micron นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปในตอนต้นเนาะว่าเขาไม่ได้ใช้การ์ดจอที่มันเป็นตระกูล GeForce Gaming แต่เขาใช้เป็นตัวตระกูลที่มันเป็นตัว เอ ดี เอ นะครับก็คืออารมณ์พูดง่ายๆเหมือนกับ Quadro สมัยก่อนนะครับมันคือการ์ดจอสายทำงานแท้ๆเลยนะครับดังนั้นพวกโปรแกรมตัดต่อการทำงาน DaVinci อะไรต่างๆเนี่ยก็จะ support ตัวการ์ดจอนี้มากกว่านั่นเองนะครับทีนี้ในเรื่องของ performance ซี พี ยู ครับ single thread เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ multi thread อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม อันนี้ multi thread ค่อนข้างสูงเพราะว่า ซี พี ยู ได้มาเป็นตัว K นะครับแล้วก็ SSD เครื่องนี้เนี่ยติดตั้งมาแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ SSD ก็ติดตั้งมาแล้วอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง drive นะครับอยู่ที่ความจุสองเทด้วยกันก็หมายความว่าเครื่องนี้มีความจุรวมทั้งหมดสามเทนะครับผมก็ตัว SSD ที่เป็น drive C เนี่ย read จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ write จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ random สี่ เค อยู่ที่ เจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตามลำดับ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัว Geekbench หก นะครับ Single Core อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แต้มนะครับ แล้วก็รอบนี้ผมมีโปรแกรม Bench ตัวใหม่นะครับ ที่เขาสามารถ Bench โปรแกรมตัดต่อออกมาได้เป็นคะแนนก็จะได้เปรียบเทียบกันได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ได้สกอร์หรือว่าคะแนนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบห้า แต้มด้วยกันสำหรับ Premiere Pro นะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าสายทำงานสายออกแบบต้องใช้พวก DaVinci Resolve นะครับผมตัวนี้ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะครับกับสเปคเครื่องนี้ที่ Lenovo เขาจัดมานะครับ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัว performance อย่างเช่น Cinebench สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ จี พี ยู ได้ที่ เก้าพันแปดร้อยสอง แต้ม Multi Core อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แต้ม Single Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต้มนะครับ ในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับ Single Core อยู่ที่ สองพันหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว V-Ray นะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต้มด้วยกันก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะสำหรับสายทำงานเนี่ยพอได้การ์ดจอที่มันเป็นแบบเหมือนสายทำงานตรงๆเลย มันก็จะค่อนข้างแรงออกมาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ ครับความแรงทั้งระบบเครื่องนี้นะครับได้เกือบ แปดพัน แต้มอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แต้มด้วยกัน ทีนี้ถ้าเราลองมาดูอย่างเช่น ถ้าเกิดเอาไปเล่นกงเล่นเกม หรือว่าต้องการแบบ ทรี ดี ในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยอย่างเช่น ทรี ดี Mark Fire Strike เนี่ยคะแนนจะอยู่ที่ สอ หมื่นเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับ graphic score จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ด้วยกัน ก็ถือว่าเอาไปใช้งานต่างๆได้ มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่ NVIDIA เขาจะล็อกแบบว่า เฮ้ย ต้องทำงานเท่านั้นนะ ยุคนี้การ์ดจอที่มันเป็นตระกูล เอ ดี เอ เงี้ย ก็เอาไปเล่นเกมเหมือนคล้ายๆกับ GeForce ได้เหมือนกัน ต่อมาในส่วน Time Spy ครับ ได้ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต้ม Steel Nomad ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า แต้ม Speedway สองพันห้าสิบเจ็ด แต้ม Port Royal สี่พันหกร้อยสามสิบห้า แต้ม Night Raid ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด แต้ม และก็ในส่วนของตัว ซี พี ยู Profile นะครับ Max Thread เนี่ยได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบหก แต้มกับ One Thread เนี่ยโอ้เกือบ พันสามร้อย เลยนะอันนี้ก็พอมันเป็นอานิสงส์ ซี พี ยู K มันแรงเลยครับ และทีนี้ต่อมาเรามาลอง test การตัดต่อจริงกันดีกว่าไปโอเค เรามาดูกันกับการตัดต่อจริง ๆ กันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ฟุตความยาวอยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม นาทีนะครับ ก็เป็นฟุตความละเอียด โฟร์ เค ความชัดก็เท่ากับคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละครับ ก็ปึ๊บ play ปึ๊บ play อะไรต่างๆเนี้ยทำออกมาได้รวดเร็วทันใจแน่นอนในส่วนของตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ผมบอกกันนะ ซื้อเครื่องนี้มาข้อดีก็คืออย่างที่ผมบอกอะมันมีสอง drive ใช่ไหมมันมี drive อีกอันหนึ่งที่เป็นสองเทราไบต์อันนั้นมันจะเป็นฮาร์ดดิสก์คุณก็เอาไว้เก็บฟุตตัดต่ออะไรต่างๆ แล้วก็ SSD เอามาทำงานต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนกับเขาวางแผนให้แล้วว่าใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ เรามาลอง render กันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้ render เป็นอย่างไรบ้างนะครับ Mad Sauce เอช สองหกสี่ ลองดูเวลากันครับนะครับการ render นะครับตอน สองเปอร์เซ็นต์มา สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาตกมาเรื่อยๆ จากชั่วโมงหนึ่งเหลืออยู่ สี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นแล้วก็ไม่ถึง สี่สิบ นาทีอย่างรวดเร็วนะครับบอกเลยว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยต้องการเอาคอมพิวเตอร์มาทำพวกงานกราฟิกออกแบบดีไซน์ ต้องการใช้พวก SketchUp หรือว่าใช้พวก Premiere Pro เนี่ยเครื่อง ThinkStation ตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์มาก เพราะว่าการ์ดจอที่เขาเซตมาตัว ซี พี ยู ที่เขาเซตมาคือเขารู้ว่าสายทำงานต้องการอะไร หนึ่ง ต้องการแรม สอง ต้องการการ์ดจอที่เน้นประมวลผล เพราะว่าถ้าสมมุติผมมาลองเปิดดูตัวนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยคอมพิวเตอร์มันดึงอะไรมาใช้บ้างนะครับผมเนี่ยเรามาลองดูตรงนี้กันก็ได้นะครับอ่ะผมเปิดเทียบกันให้ดูแชวบเราเห็นเลยว่าการ์ดจอเนี่ยมีการ run ไปเยอะมาก หกสิบ กว่าเลยนะครับ ซี พี ยู run เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแล้วพอในการ render นะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แรมเครื่องนะครับล่อไป ยี่สิบ กว่า แต่ว่าการ์ดจอเนี่ยเขาจะทำงานค่อนข้างหนักมาก นี่คือข้อดีของการที่ใช้การ์ดจอตัวที่มันเป็นตัว เอ ดี เอ นะครับ การ์ดจอตัว เอ ดี เอ เนี่ยมันจะประมวลผล ทรี ดี ได้ดี แล้วก็พวก encode ต่างๆทำออกมาได้เยอะมากนะครับ แล้วก็แรมการ์ดครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะนะอ่ะผมลืมบอกเลยตอนแรมการ์ดคือ สิบหก กิกเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้ สิบหก กิกเนี้ย ถ้าเป็นการ์ดจอฝั่งเกมคุณอาจจะต้องไปถึง อาร์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ได้ถึง สิบหก กิกกับการ์ดจอตัวนี้ก็เนี่ยแหละครับ เหมาะสำหรับสายทำงานอย่างแท้จริง เรื่องเล่นเกมนะครับถามว่าเล่นได้ไหม ผมลองแค่เกมเดียวแล้วกันเป็น Delta Force นะครับ Full Screen สอง เค แล้วก็กราฟิกสัก Medium นะครับ เปิดพวก ดี แอล เอส เอส Frame Gen อันเนี้ยมันรองรับเหมือนกันนะครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมกับการ์ดจอสายทำงานมันเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงเท่าแบบตระกูลการ์ดปกตินะครับ แต่เล่นได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดครับเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าโหพอเป็นการ์ดทำงานปุ๊บ ถ้าพูดถึงเล่นเกมนี่ตัดทิ้งไปเลย ต้องมีการ์ดจอสองใบ ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ ยุคนี้มันมันดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ ใช้คำพูดว่าดีกว่าสมัยก่อนเยอะมาก นะครับ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม medium สบายๆอยู่ใครที่แบบว่า เฮ้ย ซื้อเครื่องนี้ไปแล้วถ้าผมอยากจะเล่นเกมด้วยแต่แบบเวลาพักเที่ยงอะไรเงี้ย เล่นได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความร้อนก็ถือว่าเครื่องนี้ทำออกมาจบนะ อย่างน้อยๆ ซี พี ยู อ่ะตอนแรกผมค่อนข้างกังวลตรงที่ เฮ้ย มันเป็น ซี พี ยู ตัว K มันจะร้อนเกินไปไหม แต่พอเอามาใช้งานจริงครับ ห้าสิบหกสิบ องศา มันไม่ร้อนนะครับ ส่วนการ์ดจอก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกโอเคและ happy กับเครื่องนี้มาก ๆ คือการ์ดจอเอาไปทำงาน performance มันสูงนะ แต่กินไฟมันต่ำมากคือ เจ็ดสิบ วัตต์เอง ถ้าสมมุติเป็นการ์ดจอ gaming ที่คุณอยากจะเอาไปทำงานได้ดีเท่านี้ การกินไฟอาจจะมีเกือบ สองร้อย วัตต์นะครับ ดังนั้นนี่ก็คืออาจจะเป็นข้อได้เปรียบอีกหนึ่งอย่างที่คุณซื้อการ์ดจอสายทำงานมาเอามาทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ แล้วก็ตัว Core Ultra เนี่ยตอบโจทย์ดีมาก คือพอเป็นตัว K ปุ๊บ ได้แบบความแรงเนี้ยห้าจุด มันแรงอ่ะ ใช้คำว่ามันแรงแล้วกัน คือเหมือน Lenovo เขาคิดถูกครับ ที่เลือก ซี พี ยู ตัว K มาเลย มันทำให้ performance โดยรวมในการใช้จริงๆเนี่ยมัน happy มาก ๆ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Lenovo ThinkStation P ทู Tower Gen สอง นะครับสำหรับเครื่องเครื่องนี้เนี่ยผมบอกตรงๆนะว่า คือถ้าคุณทำงานโดยเฉพาะอ่ะโดยเฉพาะยิ่งพวกโปรแกรมออกแบบนะ ซื้อคอมพวกนี้คุ้มกว่าที่คุณจะไปซื้อพวกการ์ดจอที่เป็น GeForce นะครับ เพราะพวกนี้หนึ่งเลยแรมการ์ดจอเยอะ สอง เลยเขาจะมี encode สำหรับเอาไว้ถอดทำกราฟิก ทรี ดี พวกนี้โดยเฉพาะนะครับสามการ์ดจอใช้แรมแบบ อี ซี ซี ด้วยนะครับ ดังนั้นพวกนี้มันออกมาค่อนข้างตอบโจทย์ คือเขาออกมาตอบโจทย์ตั้งแต่โรงงานแล้ว เพราะว่าถ้าคุณซื้อคอมปกติ Windows เงี้ยคุณใช้ Windows Home แต่ตัวนี้มาเป็น Windows Pro ก็เอาไว้สำหรับทำงานโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เป็น Windows สิบเอ็ด รุ่นล่าสุดแล้วด้วย ใครที่แบบว่าต้องการทำงานจริงๆ ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ คือซื้อครั้งเดียวแล้วก็จบนะครับ แล้วก็พวก เอ ไอ อะไรต่างๆ พวกนี้ที่คุณจะต้องทำแบบ Render Train นู่นนี่นั้นเงี้ย อันนี้เขาก็รองรับทั้งหมดนะครับ ซึ่งอาจจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมลืมบอกไป เครื่องนี้ดูเหมือนมันไม่มีช่องเชื่อมต่อ Wi-Fi ถูกไหมครับ แต่เขามีการ Wi-Fi นะครับ ตอนที่ผมเปิดเครื่อง อ่ะ ผมเปิดให้ดูอีกรอบแล้วกัน ลืมบอกเลย มันมีการ์ดตัวนี้ แล้วมันก็มีสายเสาอากาศนะครับ เขาจะมีการซ่อนเสาอากาศอยู่ภายในตัวบริเวณเคสนะครับ ซึ่งเป็น Wi-Fi เจ็ด บี อี สองร้อย เลยนะครับ แล้วก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดสี่ ดังนั้นทุกอย่างมันครบจบอยู่ในเครื่องเครื่องเดียวแล้วนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการหาคอมทำงานนะครับ มีการรับประกันดีๆ On-Site Service สาม ปี เชื่อผมเถอะครับ Lenovo ThinkStation P ทู Tower Gen สอง เครื่องนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูราคาดูอะไรต่างๆกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวตัวนี้ถ้าคุณอยากได้จริงๆอ่ะ ถ้าคุณเข้าไปที่เว็บไซต์ Lenovo มันสามารถสั่ง custom spec ตามที่คุณต้องการได้นะครับผม มันมีแบบปรับนู่นนี่นั่นได้ เกือบจะทั้งหมดเลย ลองไปดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ